สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ กุมพันไปตัดหญ้าหน้าบ้าน หญ้าที่อยู่หน้าบ้านกุมพัน งามแล้วงามแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะงามแล้วจนสามารถตัดได้แล้วค่ะ กุมพันกับดีใจมากเลยค่ะ ที่ปลูกหญ้าให้แมวกินได้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้องแมวคุมพันธุ์ทั้งเจ็ดตัวกำลังกินหญ้าค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ อร่อยไหมลูก หญ้าอ่อนมากเลยค่ะหญ้าอ่อนๆอร่อยอร่อย อย่าเพิ่งเข้าไปนอนนะลูกนะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ